ULD นะคะคืออะไรประเภทของ ULD มีทั้งหมดกี่ประเภท แต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร นักศึกษากำลังสงสัยใช่ไหมคะว่า ULD คืออะไร ULD นะคะย่อมาจากคำว่า Unit Load Device ค่ะ ยังงงกันอยู่ใช่ไหมคะว่า ULD คืออะไร ดังนั้นอาจารย์ขอแปลศัพท์ทีละคำก่อนนะคะคำว่า unit นะคะก็แปลว่าหน่วยค่ะ ต่อมาคำว่า load นะคะก็คือเป็นการบรรทุกสินค้านั่นเองค่ะ และคำว่า device นะคะก็คืออุปกรณ์หรือเครื่องมือ ดังนั้น unit load device ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการบรรทุกสินค้าสำหรับการขนส่งสินค้าทางอากาศนั่นเองค่ะ การขนส่งสินค้าทางเครื่องบินนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดมากมายเลยค่ะ เมื่อเทียบกับการขนส่งทางเรือหรือรถไฟค่ะ ULD นะคะก็จะถูกออกแบบมาเพื่อให้บรรทุกสิ่งของสินค้ากระเป๋าผู้โดยสารที่ลำเลียงเข้าเก็บใต้ท้องเครื่องค่ะ หรือเรียกว่า Cargo Compartment นั่นเอง และยึดติดกับอุปกรณ์บนเครื่องบินอย่างหนาแน่นนะคะ ULD มีหลากหลายรูปแบบค่ะ แตกต่างกันทั้งขนาด ปริมาตร รูปร่าง น้ำหนักค่ะ จากภาพนะคะ นักศึกษาพอเดาออกไหมล่ะคะว่า ULD มีทั้งหมดกี่ประเภทค่ะ ใช่ค่ะ ULD มีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่อันที่ 1 ก็คือ Pallet ค่ะ นักศึกษาอาจจะคุ้นเคยกับ Pallet นะคะ ที่เป็นแผ่นไม้มีรู 2 ด้านหรือ 4 ด้านนะคะ ตามคลังสินค้าหรือท้ายรถบรรทุกนะคะ แต่ Pallet สำหรับการขนส่งสินค้าทางอากาศ จะแผ่นเหล็ก แผ่นบางๆ มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานควบคู่กับตาข่ายนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย พาเลทจะมีความหนาประมาณ 1 นิ้วค่ะ หรือจะมีร่องใส่ห่วงสำหรับยึดติดตาข่ายอยู่รอบขอบของพาเลทนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีจุกหรือยึดตาข่ายนะคะ เพื่อคุมรัดสินค้าหรือสิ่งของบนพาเลทให้ยึดติดกับแผ่นพาเลทนะคะ มีหลากหลายขนาดเพื่อให้เหมาะกับสินค้าในแต่ละรุ่น เพราะเครื่องบินในแต่ละรุ่นก็จะมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นเราจะเลือกพาเลทให้เหมาะสมกับเครื่องบินในแต่ละรุ่นนั่นเองค่ะ เช่น เครื่องบินรุ่น Airbus 330 นะคะ ก็จะใช้พาเลทที่มีขนาด 88 นิ้ว คูณด้วย 125 นิ้วค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า PAG นั่นเองนะคะ หรือเครื่องบินรุ่น Boeing 747 นะคะ ก็จะใช้พาเลทที่มีขนาด 96 นิ้ว คูณด้วย 125 นิ้วค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า PMC นั่นเองนะคะ สินค้าที่เหมาะสมสำหรับการบรรทุกด้วยพาเลทก็คือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักมาก เช่น รถยนต์ เครื่องจักรขนาดใหญ่ๆนะคะ หรือสินค้าที่ไม่สามารถบรรทุกด้วยคอนเทนเนอร์ได้ค่ะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าพาเลทเนี่ยจะต้องทำงานควบคู่กับตาข่ายหรือเรียกว่าเน็ตนะคะ เพื่อไม่ให้สินค้าโค่นหรือล้มในระหว่างการเคลื่อนย้ายหรือการขนส่งสินค้าค่ะ ตาข่ายนะคะก็จะทำมาจากวัสดุสังเคราะห์หรือเชือก ลักษณะของตาข่ายเนี่ยจะถูกออกแบบเป็น 2 ประเภทค่ะ ในประเภทที่1นะคะก็คือตาข่ายสี่เหลี่ยมค่ะหรือ square mesh นะคะ อันที่ 2 ก็คือตาข่ายแบบขนมเปียกปูนนะคะ เรียกว่า diamond mesh ค่ะ ตาข่ายก็จะถูกยึดติดกับ pallet นะคะที่ร่องของ pallet ด้วย อุปกรณ์ที่เรียกว่า strut fitting นะคะก็ตาข่ายก็สามารถจะปรับให้ขนาดใหญ่หรือเล็กตามความสูงของสินค้าที่บรรทุกอยู่บน pallet ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ULD ประเภทที่ 2 ค่ะ คือคอนเทนเนอร์นักศึกษาอาจจะคุ้นเคยกับตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นตู้สี่เหลี่ยมๆนะคะ ขนาด 20 ฟุตหรือ 40 ฟุต ตามท้ายรถบรรทุก หรือตามท่าเรือใช่ไหมคะ แต่สำหรับคอนเทนเนอร์ที่ใช้สำหรับการขนส่งสินค้าทางอากาศแล้วนั้นนะคะ ก็จะมีรูปทรงที่ต่างกับคอนเทนเนอร์ที่เราพบเจอกันบ่อยๆ ค่ะ จุดสังเกตก็จะเห็นได้ว่าด้านข้างของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็จะมีรูปทรงโค้งตามของเครื่องบินในแต่ละรุ่นค่ะ คอนเทนเนอร์หรือตู้ที่ทำจากโลหะนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบา หรือจะทำมาจากไฟเบอร์กลาสนั่นเอง ส่วนประตูของคอนเทนเนอร์นะคะ ก็จะทำด้วยโลหะ ผ้าใบ หรือพลาสติกก็ได้ค่ะ ที่ฐานของตู้บางประเภทนะคะ ก็จะมีที่สำหรับยกเคลื่อนย้ายด้วยรถโฟล์คลิฟต์ค่ะ ตู้บางชนิดสามารถควบคุมอุณหภูมิภายในได้ เช่น การขนส่งเนื้อสัตว์หรืออาหารสดดอกไม้เป็นต้นค่ะ การควบคุมอุณหภูมิเป็นผนังบุด้วยฉนวน และใส่น้ำแข็งแห้งไว้ภายในค่ะ เพื่อรักษาอุณหภูมิ หรืออาจจะติดอุปกรณ์ทำความเย็นไว้กับตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ซึ่งมีหลากหลายขนาดเพื่อให้เหมาะกับเครื่องบินในแต่ละรุ่นค่ะ เพราะเครื่องบินในแต่ละรุ่นจะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องเลือกคอนเทนเนอร์ให้เหมาะสมกับเครื่องบินในแต่ละรุ่นค่ะ เช่น เครื่องบินรุ่น Airbus 330 นะคะ ก็จะใช้คอนเทนเนอร์ที่มีขนาด 61.5 นิ้วนะคะ แล้วก็มีความกว้าง 60 นิ้ว แล้วก็สูงด้วย 64 นิ้วค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า LD3 นั่นเองนะคะ สินค้าที่เหมาะสมสำหรับการขนส่งด้วยคอนเทนเนอร์ประเภทนี้ก็คือสินค้าที่มีขนาดและปริมาตรที่สามารถบรรจุเข้าตู้คอนเทนเนอร์นี้ได้ค่ะ เช่น กระเป๋าผู้โดยสาร ซึ่งสินค้าที่บรรทุกในคอนเทนเนอร์นะคะ ก็จะถูกป้องกันด้วยตู้คอนเทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ และ ULD ประเภทที่ 3 นะคะ ก็คือ Igloo ค่ะ จะมีรูปทรงคล้ายๆกับบ้านของเอสกิโมนะคะ จากรูปนะคะก็จะเห็นได้ว่า Igloo เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างภายในห้องเก็บสินค้าของเครื่องบินได้มากที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นอุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ ก็เหมาะกับเครื่องบินขนส่งเฉพาะสินค้าเท่านั้นค่ะ และเพื่อป้องกันไม่ให้ผนังของลำตัวของเครื่องบินนั้นถูกกระแทกนะคะ จึงได้นำเอาฝาครอบเนี่ยมาใช้ประกอบกับแผ่นและตาข่ายค่ะ ฝาครอบนี้นะคะ ก็จะมีรูปร่างเหมาะกับเครื่องบินในแต่ละรุ่นที่ทำการขนส่งค่ะ ฝาครอบนี้จะทำมาจากไฟเบอร์หรือโลหะที่มีน้ำหนักเบา ภายในอิกรูก็จะมีอุปกรณ์สำหรับยึดสินค้าภายในค่ะ ถ้าเป็นอิกรูแบบที่มีฝาครอบติดตายกับแผ่นนะคะ โดยไม่ต้องมีตาข่ายรัด ก็จะมีประตูเป็นตาข่าย หรือเป็นโลหะสามารถปิดล็อกได้ค่ะ เพื่อไม่ให้สินค้าเสียหายในระหว่างการขนส่งนั่นเองนะคะ เนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ULD ค่ะ เมื่อนักศึกษาได้เรียนวิดีทัศน์นี้จบแล้ว ก็จะรู้ว่า ULD คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการบรรทุกสินค้าสำหรับการขนส่งสินค้าทางอากาศนะคะ และทราบแล้วว่า ULD มีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันค่ะ อันที่1นะคะก็คือ Pallet ค่ะ อันที่ 2 ก็คือ Container และ 3 ก็คือ Igloo ค่ะ ซึ่งในแต่ละประเภทนะคะ ก็เหมาะกับการบรรทุกสินค้าในแต่ละขนาดและประเภทของสินค้าค่ะ